10 อันดับสุดยอดนักเตะของโลก อันดับ 1 ลิโอเนล เมสซี่ เกิดวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2530 เกิดที่โรซาริโอ อาร์เจนตินา ตำแหน่งกองหน้าปีก ทีมบาร์เซโลนา เบอร์ 10 อันดับ 2 คริสเตียโน โรนัลโด เกิดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2528 เกิดที่เกาะมาเดรา ประเทศโปรตุเกส ตำแหน่งกองหน้า ทีมเรอัลมาดริด เบอร์ 7 อันดับ 3 ชาบี้ เอร์นันเดส เกิดวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2523 ตำแหน่งกองกลาง ทีมบาร์เซโลนา เบอร์ 6 อันดับ 4 อันเดรส อิเนียสตา เกิดวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 ตำแหน่งกองกลางตัวรุก ปีก ทีมบาร์เซโลนา เบอร์ 8 อันดับ 5 ซลาตัน อิบราฮิโมวิช เกิดวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2524 ตำแหน่งกองหน้า ทีมปารีสแซงต์แชร์แมง เกิดที่เมืองมัลโล ประเทศสวีเดน อันดับ 6 ราดาเมล ฟาลเกา กาเซีย ซาลาเต้ เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2529 ตำแหน่งกองหน้า ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกิดที่เมืองซานตามาร์ตา ประเทศโคลอมเบีย อันดับ 7 โรบิน ฟานเพอร์ซี่ เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2521 ตำแหน่งกองหน้า ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกิดที่นอตติงแฮม ฮอลแลนด์ อันดับ 8 อังเดรีย ปีโล เกิดวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2522 ตำแหน่งกองกลาง ทีมยูเวนตุส เกิดที่เฟลโล ลอมบาร์ดี อิตาลี อันดับ 9 ยาย่า ตูเร่ เกิดวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2522 ตำแหน่งกองกลาง ทีมแมนซิตี้ เบอร์ 42 และมาถึงอันดับสุดท้าย อันดับ 10 เอดินสัน คาวานี่ เกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2530 ตำแหน่งกองหน้า ทีมปารีสแซงต์แชร์แมง หมายเลข 9 สำหรับวิดีโอนี้ครับจัดทำโดยนายสิริพงษ์ แสงยอดฟ้า คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ปี 4 ห้อง 2 รหัส 48 ขอบคุณครับ